จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเฮาปลูกผักขั้นจองพร้อมกับการเลี้ยงปลานี่สิดีบ่ครับเอื้อย
ดีอยู่หากแกเลี้ยงหลาย เพราะว่าปลามันก็สิกินผัก
อืมปลูกให้มันกินแหล้วเฮากินปลา
ได้คือกัน เพราะว่าผักอันนี้ปลากินดีแฮง
ปลายังกิน
ปลานิลปลาในปลาตะเพียนนี่
พวกปลากินพืช
แม่นจ้ะ
กินเลย
กินเลย กินกันเลยเลย
โอ้ แสดงว่าเฮาไปปลูกไว้ก่อนแล้วก็เอาปลาลงไปเลี้ยงนี่ก็สิคักคือที่ซั่น
คักอยู่จ้ะ
โอ้น่าสนใจคือกันครับเวลาเราอยากกินเหล้าเราสิบอกแกว่าจังได
คนนี้
ขอเนี่ย <laughs> ขอนี่ขวดแต่ละเทื่อนี่คือขนาดได้ครับเป๊กขวดใหญ่ขวดน้อย
หน่อย
หรือซ้ำใดยังเสียวเราอยู่
กดหน่อยก็บ่อยู่
ปกติขอแน่นี่คือให้ซ้ำใดครับ
มันมีก็ให้ <laughs> กดหน่อยนึงนี่แหละ
ขวดน้อยหนึ่งเบิดบ่ผู้หนึ่งเรากิน
โอ้ยบ่ถึงเลยนะ
สามขวดหน่อย
ป๊าดโถ่มันมันกินนั่นนั่นคาพยาธิย่างคักเลยนั่น
ค่ะญาติแบบรุนแรงเลย
ขวดใหญ่หนึ่งก็บ่อยู่บ่ครับเบิดบ่สมมุติว่าเฮาซื้อมาให้ขวดใหญ่หนึ่งบอกว่ายอมกินจักสามมื้อ
เบิด บ่ได้
ผู้นั้นก็มาหาข่อยผู้นี้ก็มาหา
ยอมบ่ได้
บ่ได้คันบ่เห็นคันบ่มีใครแน่มื้อละกักก็พออยู่
ว่า โอ้ถ้าบ่เห็นอีหลี
<laughs> คันบ่มีอีหลีมื้อละกักก็พออยู่
ต้องเอาเราไปไว้โคกไกลๆร้านค้า
พี่น้องเอ๋ยเดือนเมษาใกล้ผ่านพ้นคนลงหน้าหาหว่านข้าวสมัยเฮาทุกมื้อนี้บ่คือกี้ดอกเก่าหลัง ฟังเสียงรถไถสมเทิงไถเทิงปั่นหว่านเข้ากันจวดจวดมือเดียวแล้วสบายแฮงบ่คือก่อนแต่กี้ทำหน้าที่ต้องจัดแจง แต่งไถแต่งขาดตกกาไว้ให้พอเพียง ป่านคันแท้รอฟ้าฝนตกมาน้ำจังอยู่ ไถหุดหน้าไหลคุ้ยตู้บุกบืนสู่จนอ่อนแห้ง สาธุเด้ออย่าได้แรงฝนตกแต่งน้ำพอดี นี่ละน้อชาวนาหากินไปเลี้ยงทอง สู้กันไปเด้อพี่น้องเมื่อยกับเป็กแก่เมื่อยย่ำแรงมากแก่เรื่อยๆตื่นเศร้ากะว่าถอนซะแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับพี่น้องชาวสวนยุคใหม่ผักก้านจองก็เป็นอีกพืชผักชนิดหนึ่งนะครับที่คนอีสานบ้านเฮานิยมกินนะครับส่วนมากก็จะกินกับข้าวปุ้นตำมะฮุ่งลาบป่นเป็นผักกับนะครับเพิ่นปลูกมาหลายปีนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับเพิ่นนะครับแต่ว่าปีนี้คือจังเหลืองเฮ็ดเออเฮออยู่ สวัสดีครับผม
ดีค่ะ
แนะนำสื่อจักหน่อย
ซื้อซื้อจอนค่ะ
ซื้อจอนเนาะ
ค่ะ
อันพี่จอนนั้นจักปีละปลูกแม่นี่ครับ
ปลูกมามันจิยี่สิบปีแล้วบ่ค่ะ
เอาเล่นนี่ว่าอีหลีอย่างนี้
โอ้อีหลีเด้อมันก็เที่ยวเที่ยวหยุดเที่ยวปลูกคือเที่ยวปลูกนะ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีแล้ว
ปะโถบ่แม่นแต่เจ้าเป็นวัยรุ่นพุ่นบ่
พุ่นละค่ะ
ปะโถ
มันจะเป็นสาวแล้ว
แต่เป็นสาวพุ่นแต่งามๆแต่ผู้บ่าวซ้ำหน่อยมากพุ่น ยี่สิบปี ให้เก่านี่บ่ครับ
ให้นี่แหละจ้ะ
บ่ได้ง่ายไปทางใด
บ่จ้ะ
อันพันมันก็สุดเดียวตั้งแต่พุ่นเลย
พันก็สุดเดียวแต่พุ่นน่ะจ้ะ
เก่าแก่ยี่สิบปี
แม่น <laughs> บ่ได้เปลี่ยนเลยจ้ะ
บ่ได้เปลี่ยนสายพันธุ์ บ่ได้เปลี่ยนพื้นที่ บ่ได้เปลี่ยนคนเก็บ
ค่ะบ่ได้เปลี่ยนคนกับผู้เก่า
คนกับคนเก่า
<laughs> แต่ว่าโตซอยนี่เมาตลอด
ด้านพุ่นนะครับตัวซอยพุ่นนะครับอันเฟียหิมอยู่พุ่น ปลูกมานี่ มันมีปัญหายังบ่ครับเกี่ยวกับโรคอันผักก้านจองนี่
มีอยู่จ้ะ
แบบได้ครับ
เพี้ย
ปัญหาแดงๆนี่คือเพียมันบ่นี่
แม่นจ้ะ
ตอนนี้เพียลง
เพี้ยลงเลยจ้ะเดี๋ยวนี้
แก้ไขยังไงครับพี่
สีดสีดโปโดค่ะ
คาเพีย
ค่ะ
ได้สีดไปแล้วบ่ครับนี่
สีดไปแล้วจ้ะ
โอ้ช่วงไหนครับมันมักเป็นเพีย
มันก็สิเป็นช่วงคือกันคันมีมันก็สิขึ้นมาเองมัน แต่ว่าคันเป็นแล้วมันก็สิเปื่อยลง
แต่ถ้าบ่ดูแลก็นี่นี่มันเปียลงนี่นี่นี่
แม่นจ้ะ
โอ้ วิธีแก้ไขดีที่สุดคือจังไดครับ
ฉีดยาแล้วก็พักเก็บ
ฉีดยาพักเก็บ
ค่ะ
ครับผม ได้มีการลื้อบ่ครับยี่สิบปีมานี่
ดื้ออยู่จ้ะ
แบบใดเนี่ย
คือทิ่มไปเลยปะไปเลย
จักปีครับเฮาปาไปเรื่อยเทื่อหนึ่ง
มันสิช่วงหน้าแล้งหน้าฝนก็คือต่อเลย
นาแล้งปล่อยแห้ง
แม่นจ้ะ
ไถว่าวันนี้
ไถไถขาด
ไถขาด
แม่นฝน
นาแล้ง
ฝนมานี่ก็สิเกิดเกิดขึ้นมาใหม่
เอ้า บ่ได้ว่านไม่บ่เพื่อน
บ่บ่จ้ะบ่ได้หว่านในอยู่ในนี้เลย
ในเก่า
ในเก่า
โอ้นะครับทีเดียวเลยจบเลยในอยู่ในนี่ แสดงว่ามันมีเม็ดมีในเหียลง
แม่นจ้ะ
บ่ได้เก็บในไว้ขยายพันธุ์บ่ครับ
บ่จ้ะบ่ได้เก็บจักเทื่อ
การขยายพันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือ นี่บ่ต้นมันนี่บ่ครับ
ปลูกปลูกจ้ะต้นนี่ล่ะ
ต้นมันนะครับ
เอาไปปลูกแล้วก็อย่าเก็บดอกมันดอกมันก็สิ ให้มันหน่วยเป็นในมันก็สิเกิดขึ้นมาใหม่ปีหน้า
ปลูกนี่ปลูกน้ำหรือปลูกเป็นเล่นๆครับเอ้ย
ปลูกน้ำเนี่ยจ้ะที่แรก
ปลูกน้ำเพียงใดครับ
น้ำก็บ่เลิกดอกตะกี้น้ำดินมัน ก็บ่ทันดีเนาะจ้ะ
แสดงว่าปลูกพันธุ์จอนนี่เฮ็ดให้ดินมันดีป่ะ
อ่ะมันก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยมันก็ค่อยงามขึ้น
โอ้ สำหรับปลูกไม้นี่คือปลูกมีน้ำมันบ่ครับ
แม่นจ้ะ
มีน้ำแบบดำหน้าเลย
แม่น
ห่างซ้ำใดบัดนี้ครับ
แล้วแต่เจ้าของสิปลูก
แต่แต่มัก
แล้วแต่มักห่างก็ได้
มันมักแดดหรือมักคมครับเอื้อยดีกว่ากัน
มักแดด
แดดเฮ็ดให้มันเป็นจังไดครับ
มันสิ
ยอดใหญ่บ่
มัน ยอดใหญ่
ใหญ่ดีนะครับ
แข็งแรงแต่ว่าคันอยู่ในร่มมันสิเป็นเหี่ยวๆขึ้น
เหี่ยวๆใบแหลมๆ
แม่นจ้ะ
สรุปแล้วอยู่แดดดีกว่า
แดดดีกว่า อยู่ร่มก็ก็งามอยู่แต่ว่ามันหั้นสิ ห่าง
ปลูกมาโดนขนาดนี้ ตลาดเฮาบ่ให้ขยายใหญ่ขึ้นบ่ครับ สำหรับการขาย
ก็บ่ได้เฮ็ดแต่ผักพายก็ปลูกเฮ็ดนาเฮ็ดหยังแหน่ก็เลยบ่ได้อันนี้นะจ้ะ
แม่ค้ามารับซื้อเลยบ่ครับอยู่นี่
แม่ค้ามารับซื้อกับสวนเลย
กับสวนเลย มื้อละจักถุงครับเอื้อยตอนนี้
เดี๋ยวนี้บ่มื้อละมื้อละสิบถุง
สิบถุงถุงจักบาทครับ
ถุงละห้าสิบจ้ะ
ห้าร้อยเอามันได้ดีอยู่ตัวนี้ เอามันพอมันพอ
ได้อยู่จ้ะ
เฮ็ดตื้มอยู่ตัวนี้
ก็ว่าสิเฮ็ดอีกอยู่
<laughs>
<laughs>
แม่ค้ากับบ้านบ่ครับเอื้อย
แม่นจ้ะ
มื้อละห้าร้อยกับพื้นที่สองงาน แสดงว่า แต่ละมื้อเอื้อยก็ต้องมาแซ่
ก็
ขาแซ่น้ำอยู่นี่ที่สิได้
แม่นจ้ะ <laughs> แสดงอยู่นี่ล่ะ
ขาแซ่น้ำยังได้เงิน
<laughs> แม่นคันว่าเปียกน้ำบ่ได้เงินดอกก็ซื้อเลขก็เบิดไปซื่อๆ
โอ้ ได้เงินจะไปซื้อเลข
<laughs>
ได้ห้าร้อยอยู่แต่มันมายั่งบ่
แม่นจ้ะ
ห่วย
แต่ก็ใส่นำซุมื้อแล้วจ้ะเนาะ
มันก็สิเป็นคือกันนั่นตัว
<laughs>
ได้ก็ อย่างอื่นเฮ็ดบ่ครับเอื้อยหน่อยจะผักก้านจอง
อย่างอื่น
อย่างอื่นที่เป็นแบบว่าพืชผักที่เฮาปลูกขาย
โอ้สมหันก็ปลูกข้าวโพดจ้ะ
ข้าวโพดก็ปลูกอยู่ขายฟักบ่ครับ
จ้ะ ขายฝักนั่น
โอ้อันนั้นตัวซอยบ่นั่น
ค่ะนั่นตัวซอย
โอ้ เพิ่นมาเก็บซอยนะครับ
ตัวซอย
มื้อละสิบถุงถือว่า สุดยอดได้มื้อละสิบถุง โลกมีแค่อันแดงๆนี่บ่เอื้อยอย่างเดียวบ่
จ้ะกับนี่ล่ะกับบักหอยนี่ล่ะ
บางหอยเชอรี่คือหลายแท้
หอยเชอรี่เนี่ยจ้ะ
มันขยายพันธุ์บ่
มันมาอยู่เองไงจ้ะมันก็เลยเป็นจังซี่
โอ้ บักหอยนี่ทะลือก็ว่าตายเก่าได้ก็อยู่ในดินคือเก่า
จ้ะ
ขึ้นมาใหม่คือเก่า มันกัดของเฮาจะบ่เอื้อย
มันก็มันก็กัดด้วยจ้ะ มันใบเถาๆมันเมียนดีแฮง
เอ้ามันมักกินใบเฒ่าซั่นบ่
ใบเถามันมันจนกินจนบ่ย่างใบเถาตะกี้มันสิเป็น มันหลายๆมันสิเน่านะค่ะผัก
ก็ดีตัวเอื้อยก็สิได้ขายบักหอยไว้นำ
ผักก็สิย่อลง
บักหอยบ่ได้ขายบ่ครับ
บ่หอยบ่ได้ขาย
ปลาก็มีบ่ครับเอื้อยอยู่นี่
ปลาก็มีแต่ปลากระเดิด
อีหยังสามโล
<laughs>
บ่ปลาหยังล่ะครับ
อืม
อู้แสดงว่าเทื่อสิได้ถุงหนึ่งกับบ่ธรรมดาเลยเนาะนี่
ก็โดนเติบอยู่จ้ะถุงหนึ่งนี่
ครับ เก็บไปกอดดีๆมันเหี่ยถิ่มน้ำนั่นโอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย มันมาสิพ่อง่าย เจ้าของกินอยู่บ่ครับเอ้ย
กินคือกันน่ะจ้ะ
กินกับหยังแซ่บกว่าหมู่
กินกับข้าวปุ้นละแซ่บ
ข้าวปุ้นเนาะถือกัน ลวกเนาะ
จ้ะ
ร้านข้าวปุ้นเศร้านะครับเคยเห็นเขาลวก นอกจาก นอกจากลวกที่ข้าวปุ้นเฮ็ดจังได๋ได้อีกเอ้ย
ก็กระเจียวตำสมบักหุ่งกินดิบได้ก็ได้บ่ทันตลวก
แกงได้บ่
ได้ แกงก็ได้อ่อมก็ได้
แกงก็ได้อ้อมก็ได้นะครับแต่บ่เคยลอง
มันก็สิออก มันก็สิบ่ขมนะมันสิออกหวานๆขมๆส่วนข้าวแกง
โอ้น่าลอง มื้อละห้าร้อยกับพื้นที่สองงานนะครับผักคันจอง น่าสนใจคือกันนะครับเป็นอีกวิถีหนึ่ง ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆการดูแลเลยเอื้อย
ใส่ปุ๋ย
วานบ่
หว่านจ้ะ
สูตรได้ครับเอื้อยวาน
สูตร
วานหลายบ่หนาบ่
ก็ใส่เทอละสามคู่
ห่วยหลายเติบ
เครื่องกระสอบนี่แหละจ้ะ
หลายเติบอยู่ตัว ที่ว่านี่คือปุ๋ยเคมีเนาะ
เคมีจ้ะ
เคมีวานนะครับประมาณ
เคมีแบบใดก็ได้
สามขุ บ่ได้ใส่พวกขี้ฝุ่นเหียงบ่
ใส่มันคั่นคนลองเก็บมันคั่น
โอ้ถ้าเราใส่ขี้ไก่นี่มันคั่น
แม่นมันแพ้คนเก็บ
โอ้ ก็เลยใส่ปุ๋ยเคมี
ก็ได้ใส่ปุ๋ย
บรรยากาศ โอ้ยหาเงินง่ายจะได้เงินปุ๊บเอาขามาแช่น้ำก็ได้ละ มือละสี่สาห้าร้อย คืนแล้วห้าร้อยสามสิบหมื่นกับเดือนหนึ่งกับพันห้าโอ้หมื่นห้า เดือนละหมื่นห้าก็ พออยู่ละตัวคันบ่ซื้อเลขกิน
<laughs>
คันถือเลขกินก็ยังบ่พออยู่
คนเลขกินนี่อยู่ยากแฮง
หาคูณหาที่จะแท่งหลาย
<laughs> สิได้สิได้ปรับใหม่แล้วค่ะบัดนี้
ใจง่ายใส่ร้อยคูณร้อยก็บ่ยั่งเลย
<laughs>
งวดละสามพันสี่พัน โอ้ยหมุดแดงก่อยเลยครับ เอ้ยครับเขาจำเป็นว่าน้ำจะต้องบ่ต้องขาด
แม่น้ำบ่ต้องขาด
ขาดน้ำบ่ได้
ถ้าน้ำบ่ได้รุ่นนี้
ต้องเพียงเพียงซ้ำเก่าบ่
เพียงซ้ำเก่า
หากนี่บ่ได้ลอยเอ็นว่าเอ้ย
หากนี่ก็จะให้ลอยลอยนี่ว่ามีมันมันยอดได้น้อยบัดนี้
คือตอนนี้ว่าง่ายคือหากนี่ปักอยู่ในดินนะครับเนาะ
แม่น
หากอยู่ในดินเด้อที่เห็นว่าเนี่ยมันการลอยคือผักตบเนาะ
บ่บ่ได้ลอยเด้นี่ต้องเหน็บใส่ขี้ดินไว้
บ่ได้ลอยคือผักตบนะครับ บ่คือผักตบชวา
จ้ะ
หากนี่อยู่ในดินแล้วก็โผล่ขึ้นมา เอ้ยครับถ้าเกิดว่าเฮาใส่น้ำหลายกว่านี้มันสิบ่ได้ ก้านยาวกว่านี้บ่ดีบ่
ก็ดีอยู่ ดีอยู่แต่ว่า ลูกค้าเฮาเขาจะเอาบ่
เป็นหยังคือวางสัตว์
เอากันขันยาวหลายมันก็ยาวกว่าถุงที่เขาใส่
โอ้ ยาวโพด
มันก็ได้น้อยเขาเจ้าก็ขายบ่ได้หลาย
โอ้เวลาเข้าไปมัดมันเบิ่งหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
มันยาว โอ้กระสันก็เอาเปียงน้ำลงให้มันเตี้ยๆสันอันไหนมัดใหญ่ๆ <laughs> เป็นโคนเลย
<laughs> กัน คันมันสั่นหลายกันผู้ผู้เก็บก็บ่ได้ง่ายเด้อบัดนี้
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเฮาปลูกผักขั้นจองพร้อมกับการเลี้ยงปลานี่สิดีบ่ครับเอื้อย
ดีอยู่หากแกเลี้ยงหลายเพราะว่าปลามันก็สิกินผัก
อืม ปลูกให้มันกินแหล้วเฮากินปลา
ได้คือกันเพราะว่า ผักอันนี้ปลากินดีแฮง
ปลายังกิน
ปลานิลปลาในปลาตะเพียนนี่
พวกปลากินพืช
แม่นจ้ะ
กินเลย
กินเลยกินกันเลยเลย
โอ้ แสดงว่าเฮาไปปลูกไว้ก่อนแล้วก็เอาปลาลงไปเลี้ยงนี่ก็สิคักอยู่ที่ซั่น
คักอยู่จ้ะ
โอ้น่าสนใจคือกันครับผักกันจอง บ่เคยปลูกจากในมันบ่ครับ
บ่แต่เริ่มแรกก็คือเบี้ยมาปลูกเลย
เบี้ยมาปลูกเริ่มใหญ่เลยบ่ครับเอื้อยหรือมันน้อยๆก่อน
น้อยๆก็
บ่ได้ปลูกงานหนึงเลยบ่
บ่แต่ก็ขยายออกที่แรก
โอ้ร้อยต้นนี่สิปลูกได้เวิ้งใหญ่มาได้ครับ
ฉันปลูกข้างก็ได้หลาย
มันสิมันสิแตกกอบ่ล่ะ
<laughs> มันบ่แตกแล้วแต่มันก็อยู่ต้นเดียวที่มันสิออกดอกออกหยังออกอะนะ มันสิออกนะมันสิออกน้ำหน่วยมันนี่คันต้นมันสิออกน้ำหน่วยน้ำดอกมันนี่
เอามันบ่ได้แตกกอคือเข่าบ่
บ่จ้ะ
เอา
มันสิเป็นต้นน้ำดอกนี่
คือ มันขยายหลายขึ้นก็ต่อเมื่อมันมีดอกหล่นลง
นี่มันสิออกแบบนี้ นี่ต้น นี่ต้นผักมันสิออกจังซี่นี่โป่งมาจังซี่
นั่นนั่นคือดอกมัน
ดอกมันนี่ต้นผักก็สิโป่งออกนี่
อืม โอ้นั่นบ่นั่นบ่
แม่นนั่นละเบิ่งนั่นละ
ลูกมันนั่นออกมามองดอกมันนั่น
ออกมาเบิ่งดอกนั่น
บัดนี้ลูกมันนี่ปลูกได้บ่
ปลูกได้
เจ้าคือเอาไงจะให้ข่อย
เอาเจ้าสิไปเอาแนวแม่นบ่
เอาแนวเอาลูกมันไปปลูกบ่ได้บ่
ได้คือกัน
บ่
จะมักแบบลูกมันหรือมักแบบแม่มัน
แบบได้ดีระหว่างลูกกับแม่
น้ำเจ้าเลิกบ่
ยังบ่มีหูเลย ลูกหรือแม่ดี
ลูกก็ดีคือกัน
เอาแม่ลูกเป็นจังได
เอาแม่ลูกครึ่งนึงเนาะคนละครึ่งเนาะ
แม่บ่แม่แม่ลูกหมายความว่าแม่ติดลูกนะแม่ลูกติดนะ
นี่เอาไปมันก็จะเป็นดอกออกมาคือเก่า
อ๋อ
ต้นใหญ่ๆสิออกดอกก็ว่าต้นน้อยมันบ่เป็นดอกง่ายเด้
เอาต้นใหญ่เบิ่งซั่นเอา ต้นน้อยก็ได้คือกันแต่ว่าสิซ่าเนาะ
ซ่าซ้ำสิงามซ้ำสิเป็นดอก
โอ้ การขยายก็คือจะขยายต้นไม้ขึ้นมาตรงที่มันเป็นดอก เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ
เขาไม่แยกไข่มันเหมือน
พอเป็นดอกปุ๊บ ก็จะเกิดต้นอ่อนขึ้นมา
แม่น
ตรงกลางดอก นั่นคือสิ่งที่จะไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับเนาะ
แม่นแต่แม่น
มันเม็ดมันในบัดนี้
เม็ดมันก็อยู่ในดอกมันนั่นน่ะ
เม็ดก็อยู่ในดอกที่เป็นย้อนลงนั่น
แม่นออกมามันก็สิฟูอยู่น้ำน้ำนี่ล่ะ
เม็ดมันล่ะบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อ้าวเฮ้ยไหนมันบ่ลงดินซะบ่
เวลาน้ำมันก็ลงดิน น้ำบกมันก็ลงนั่งที่ดินเกิดขึ้นมาใหม่
อืม
ต้นหน่อย
ขนาดใดครับเฮาสิเก็บแบบว่าไปกิน ต้องยอดแบบใดนี่ เอายกขึ้นมาให้เบิ่งได้ไหมยัง
นี่จ้ะ
แบบนี้เอ้ามันยังบ่พ้นน้ำตัวใหญ่แบบนั้น
แบบนี้ นี่แหละผลมาน้อยนึง
โอ้เฮาต้องเปิดเบิ่งว่าพ้นน้ำนิดเดียว
เนี่ยขึ้นมา
พ้นน้ำนิดเดียว
ขึ้นน้ำได้เติบพี่ดอกจ้ะ นี่เก็บไปแล้วเมื่อเช้าแถวนี้
ข่อยคือบ่เห็น เก็บไปแล้วบ่
เก็บไปแล้วแถวนี้เมื่อเช้านี่ นี่ เก็บ
ประมาณนี้
จ้ะ
อัน ได้ทั้งก้านดอก ได้ทั้งก้านใบ
ก้านดอกนี่มันสิแข็ง
การกินก็คือกินได้ทั้งสองแบบ
เตะ แม่น
หนึ่งก้านดอก
แม่น
สองก้านใบ
จ้ะ
มีมีสองก้านนะครับเนาะแนมไป
แม่น
ตัวใดดีกว่ากัน
ยอดมันนี่กินได้เบิดเลย
กินได้ทั้งดอกมันเลย
ก้านมันนี่กินได้เบิดแต่ว่าดอกมันมันสิกินก้านบ่ได้มันแข็ง
เอากินยังสัน
กินยอดมันที่ดอกมัน
เอามาซิมกันนะ ซิมได้อยู่ปะ
ซิมได้แหละเนาะ เอาซิมเบิ่ง
ตัวนี้กินดอก
แม่น
นี่เนาะ
จ้ะ
เอาตัวนี้กินดอกมันเดินนะครับก้านมันกินไม่ได้
ก้านมันแข็ง
มันโผล่น้ำอยู่เดินนะครับปัจจุบันก็กิน น้ำขี้สีกน้ำเพิ่นเหยียบบ่แม่นโผล่กันมาอยู่
อันไหนขมบ่
ขมหน่อยๆโอ้แห้งเติบ ขมแห้งประมาณขมแห้งเติบ มันขมเสมอเอ้ย
ออกรสขม
ขมหน่อยๆเนาะแต่คันลวกบ่ขมบ่
คันลวกก็ขมอยู่หักขมบ่แห้งแล้วแต่ผู้มัก ผู้มักก็ว่าพอดี
อืม ก้านใหญ่ๆแบบนั้นเด้อเอ้ยเนี่ยมันเลื่อยแล้วมันนั้น
นี่มันเทาแล้วนี่
เลื่อยแล้ว
แข็งแล้วกินบ่ได้แล้วนี่
เฮาเฮารอเอาตัวลุ่มนั่นมันนั่นเป็นแทง
แม่นแต่นี่เอานี่ถามว่านี่
ขึ้นมานั่น โอ้นั่นขึ้นมาใหม่ทั้งดอกทั้งใบ
แม่น
บัดนี้ก็ต้องรอมันขึ้นมาใหม่อีก
มันขึ้นมาใหม่อีกจังสิได้เก็บ
โอ้ วนกลับไปกลับมาอยู่นี่
แม่นเก็บมื้อนี่กับมื้ออื่นก็โป่งขึ้นมาอีกโตมันบ่ได้เก็บมันก็โป่งขึ้นมาใหม่มันหลายต้นเนาะ
เอามันดีอยู่นี่ดีกว่าเฮ็ดหน้าอยู่นี่
ก็ดีแล้วเนาะ
เนาะ โอ้ เอา พามาชมนะครับ อันนี้สำหรับขยายพันธุ์บ่ครับ
แม่น
ต้องไปตัดใบบ่ครับเอื้อย
ตัดตัดก็ได้
แบบก้าแบบเขานี่บ่
บ่ โอ้นี่บ่บ่ต้องตัดก็ได้มันแต่ว่าคัน ติดติดออกจักหน่อยมันสิฟูเวลาขนามเลิกมันฟู
อ
คันเราดำลืงมันฟู
ม ถ้าปลูกขี้ตมก็ได้อยู่บ่ครับ
ได้
ได้คือกัน
ได้
แบบบ่มีน้ำนะเพราะอุจุ
โอ้ยก็เอาน้ำแน่มันจังสิบ่ตายเพราะว่ามันอยู่ในน้ำลึก
มันมักน้ำ
มักน้ำ
ก็ง่ายๆคือลำต้นมันมักแช่น้ำเนาะ
แม่น คันไปปุ๊บไปในขี้ตมเลยมันก็สิตายติ
โอ้
ผักมันมักน้ำ
ท่วมเป็นหยังบ่ครับเอื้อย
ท่วมบ่
น้ำท่วม
ท่วมนี่ก็จังว่าเด้อย้านย้านบ่ยั้งอยู่
บ่เคยท่วมนี่สันอยู่นี่
บ่เคยท่วม
เคยแบบมีบ่ครับเต็มขั้นเป๊ะๆ
บ่ปล่อยออก
โอ้ปล่อยออกบ่ให้ท่วม
อืม บ่ให้ท่วม
ถ้าท่วมก็บ่แน่เนาะ
<laughs> คันท่วมมันก็ยืดขึ้นนำน้ำ
โอ้มันก็สิยาวขึ้นอีกเนาะ
ยาวขึ้นอีก
โอ้แสดงว่าเฮาใส่น้ำ ต้องใส่น้ำประมาณเพียงหัวเข่าเนาะ
ที่หัวเข่า
มันจังสิพอดีสำหรับถุง
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าเฮาใส่น้ำน้อยเกินไปมันก็จะสั่นเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นคันซั้นหลายเราก็เก็บบ่พอง่าย
โอ้แม่นก็สิมัดบักใหญ่อุ้มปุ่มพุ่นติ
<laughs>
ถ้ายาวหลายก็เลยถุง
แม่นจ้ะ ยาวหลายก็เลยถุง
เวลาเราอยากกินเหล้าเราสิบอกแกว่าจังได
คนนี้
ขอเนี่ย <laughs> ขอนี่ขวด แต่ละเทื่อนี่คือขนาดได้ครับเป๊กขวดใหญ่ขวดน้อย
น้อย
หรือซ้ำใดยังเสียวเราอยู่
กดน้อยก็บ่อยู่ <laughs>
ปกติขอแน่นี่คือให้ซ้ำใดครับ
มันมีก็ให้ <laughs> กดน้อยหนึ่งนี่ล่ะ
ขวดน้อยหนึ่ง เบิดบ่ผู้หนึ่งเรากิน
โอ้ยบ่ถึงเลยนะ <laughs>
สามขวดหน่อยก็ละหมด
ป๊าดโถ่ มันมันกินนั่นนั่น คาพยาธิอย่างคักเลยนั่น
ค่ะญาติแบบรุนแรงเลย <laughs>
ขวดใหญ่หนึ่งก็บ่อยู่บ่ครับเบิดบ่ สมมุติว่าเฮาซื้อมาให้ขวดใหญ่หนึ่งบอกว่ายอมกินจักสามมื้อ
เบิด บ่ได้
เดี๋ยวมาได้ผู้นั้นก็มาหาข่อยผู้นี้ก็มาหาข่อย
ยอมบ่ได้
บ่ได้คันบ่เห็นคันบ่มีใครแน่มื้อละกักก็พออยู่
ว่า โอ้ถ้าบ่เห็นอีหลี
<laughs> คันบ่มีอีหลีมื้อละกักก็พออยู่
ต้องเอาเราไปไว้โคกไกลๆร้านค้า
คันสิเสี่ยงไว้คือจังมีอยู่ครับก็จังจังสั่น
คิดพ้ออยู่ ว่าเสียงว่ามันเหลืออยู่
เสี่ยงไว้พี่น้องมา กินคือเรา
บ่ทันเอิ้นพี่น้องแล้วเจ้าของร้อยไปเปียกก่อน <laughs> กินแล้วมันเป็นจังไดครับบัดนี้
เมาครับ
โอ้แม่นอีดีข่อยก็มันน่าถามเนี่ย
แต่ว่าข่อยอยู่ก็อยู่
<laughs>
ครับแล้วไฟนี่อีพอเพิ่นพ่อเพิ่นให้เขาเก็บนะ
เมาเมาอยู่บ่ครับซ้ำนี่
ท่านนี่ว่าท่านเมาครับ
บ่ทันเมา แม่นบ่
เพราะว่าต้องไปเอาขวดเขา
แต่ส่งคืออะไร ส่งคือเมาได้
เอาอยู่เออเออ
เบิดเบิดมื้อนี้รับเบิดหลายปานใดครับมื้อนี้
ห้าขวดแล้วครับ
เหล้าสี เบียร์
เราเขาเราเขาครับ
ห้าขวดเหล้าขาว
<laughs> แม่นดอกบ่แม่นดอก
เมื่อคืนไปเบิ่งหมอลำก็เลย พ่อพี่น้องก็เลยเบิดหลายนะตัว
พอตั้งลงเราแล้วคันปานนั้น
ได้ดอกเจ๊ง <laughs>
คันเปิดร้านค้าแล้วมันเจ๋งแล้วกินเบิด <laughs> โอ้ยไง
บ่บ่ไว้นำบัดนี้ แล้วเจอเราดิจะเจ็บอยู่
โอ้ เวจอนครับอันมือนี้นี่บ่ถุงหนึ่งคือจังสี่บ่
แม่นจ้ะ
ลูกค้าสิมาเอาบ่นี่
จักหน่อยลูกค้าก็มาเอาส่งค่ำๆสิไปเก็บอีกอยู่สี่ห้าถุงพู้นล่ะ
เหลือจักถุงครับเพิ่นสิมาเอานี่ สี่ห้าถุง ถุงละห้าสิบบาทนะครับ นี่ นอกเหนือจากขายยอดแล้วคันผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องอยากได้
เบี้ยบ่ครับ
พันธุ์มันเนาะ
พันธุ์มัน
ขายอย่างไรพันธุ์มันเอ่ย
ต้นละบาทจ้า
ต้นละบาทนะครับ นี่ผมจะเอาไปปลูกเด้อเลยครับนี่ถุงบักใหญ่เลยนี่
<chuckles>
ผมจะไปปลูกหางานใหญ่แล้ว หามันได้มือละห้าร้อย
<chuckles>
พอได้ซื้อเลข
<laughs> เว้าใส่หลาย <laughs>
<laughs> เอาไอ้จอนไม่ยังอยากจะ ฝากเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับผักก้านจอง
คันอยากได้ก็มาเอาแล้วจ้าเบี้ยละบาท
เบี้ยละบาท
จ้า
ปลูกง่ายปะ
ปลูกง่าย
ประสบการณ์สูง รับปรึกษาตลอดการปลูก
จ้า <laughs> แม่น <chuckles>
ประกัน
อ่าซื้อเบี้ยไปแล้วก็รับปรึกษาตลอดการปลูก
รับประกัน
จ้า
เพีย โลกก็มีแค่บักหอยเชอรี่กับเพีย
จ้า
ถ้ากำจัดบักหอยได้ก็คือบ่มี
จ้า
มันมาเองบ่
มาเอง
แต่ที่สำคัญเนาะในนี้นะครับนอกเหนือจากผักก้านจองแล้วก็คือมันมีปลานำ
ปลาก็มี
โอ้พี่ลุง
สามารถ เออบางคนอาจจะเอาไปเลี้ยง ปลูกผักก้านจองแล้วก็เลี้ยงปลาให้ปลากินได้
ได้แม่นปลูกปลูกผักนี่ก็ปล่อยปลาก็ได้
คอยเก็บผักนะมันโศกยาคอยอยู่ตก
เนาะเอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับเอื้อยครับครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยขอยเห็นเจ้าในโทรศัพท์อยู่
เอ้า